แต่อีกหนึ่งปัญหาที่คนทั้งโลกกำลังเผชิญก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อม และการประชุมในเวทีระดับนานาชาติที่ผู้นำระดับโลกต้องเข้าร่วมเพื่อระดมสมองหาทางแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงก็คือ คอป ยี่สิบหก นะคะ หนึ่งในหัวใจหลักของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมก็คือลดการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งนำมาใช้ในการ ซึ่งนำมาใช้ในพลังงานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สธรรมชาตินะคะ ถ้าลดได้ก็จะช่วยประคับประคองไม่ให้อุณหภูมิโลกต้องร้อนขึ้น และทางหน่วยงานอย่างโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP ก็ได้มีคลิปนี้ออกมานะคะ ให้ไดโนเสาร์มาเป็นพระเอกในเรื่อง ตั้งคำถามพร้อมกับบอกว่าอย่าปล่อยให้สูญพันธุ์ค่ะ
คุณโอเคไหม อยากนั่งพักก่อนไหม เยี่ยม โอเค ฟังให้ดีนะทุกคน พวกฉันก็พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการสูญพันธุ์ นี่จะบอกอะไรให้นะ พวกคุณคงเห็นกันชัดๆอยู่แล้วหรอว่า การสูญพันธุ์ไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก และยังจะเร่งให้ตัวเองสูญพันธุ์อีกเหรอ นี่มันไร้สาระที่สุดเท่าที่ได้ยินมาในรอบเจ็ดสิบล้านปี อย่างน้อยเราก็เจออุกาบาต และพวกคุณล่ะ พวกคุณกำลังเข้าสู่ยุคหายนะทางสภาพภูมิอากาศ ในแต่ละปีรัฐบาลของพวกคุณยังคงใช้เงินหลายล้านไปกับการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ลองนึกดูสิ ถ้าพวกเราใช้เงินหลายแสนล้านต่อปีเพื่อพัฒนาอุกาบาตมาถล่มโลก นี่คือสิ่งที่พวกคุณกำลังทำกันอยู่ตอนนี้ ลองคิดดูดีๆ คุณสามารถนำเงินพวกนี้ไปใช้กับอะไรได้บ้าง คนทั่วโลกตอนนี้ใช้ชีวิตกับความยากจน มันจะดีกว่าไหมถ้านำเงินนั้นไปช่วยเหลือพวกเขา ไม่รู้สิ ดีกว่าเอาเงินไปใช้เพื่อล้างเผ่าพันธุ์ของคุณเองไหม พูดกันตามตรงนะ ตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆ คุณกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจและฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดครั้งนี้ นับเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เรามีไอเดียเจ๋งๆมาเสนอทุกท่าน อย่าเลือกการสูญพันธุ์ จงรักษาเผ่าพันธุ์ของคุณก่อนที่จะสายเกินไป ถึงเวลาแล้วที่มนุษย์ต้องเลิกหาข้ออ้าง และเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลง ขอบคุณ